นก่อนคนหนึ่งไอ้นั่นน่ะนะเฮล
อืม
แล้วพอมึงคบกับคนนั้นมึงก็เลิกไป แล้วเพิ่งมาคบคนเนี้ยแล้วตอนนั้นนุกอะมันก็ฮอต
อ้าว
พูดได้พูดได้พูดได้
ไม่เคยชื่อมาเลย
พูดได้โหโรงเรียนเรามีหลายนุก เขาก็เป็นคนดังนิดนึงเขาก็คบกันแล้วพอตกเย็นมาอิงฟ้าก็บอกว่ามึงเนี่ยกูว่ากูจะเลิกกับนุกว่ะเลิกทำไมมึงเรียกสุภเรียกชื่อจริง
เออมึงเรียกชื่อเล่นพอมึงเรียกชื่อเล่นพอ
มึงไม่เรียกชื่อ บอกว่ากูจะเลิกกับนุกว่ะทำไมอ่ะมันขอกูหอมแก้มแต่ตอนนั้นก็ยังไม่คิดว่ามันจะเลิกจริง เช้าต่อมาข่าวดังทั่วโรงเรียนเลยค่ะอิงฟ้าเลิกกับนุกเพราะว่า
หอมแก้มขอหอมแก้ม
หอมแก้มแต่ไม่ได้ให้หอม
เรารู้สึกว่าผู้ชายขอหอมแก้มคือผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติเรา
แต่ตอนเนี้ยถ้าไม่หอมแก้มอะโกรธมาก
เราก็เลย บอกเลิกไป แล้วมัน <laughs> แล้วนั่นก็เลยงง <laughs> เหตุผลแค่นี้หรอที่บอกเลิกกูอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพวะ ไม่มันเป็น feel แบบคือเขาเข้าใจว่าตอนนั้นนะมันไม่กล้าที่จะทำอะไรให้พ่อเสียใจแม้แต่นิดเดียวอะ feel แบบนิดแม้แต่นิดเดียวเพราะเรารู้ว่าเวลาเขาเสียใจมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แต่ตอนก็ม.3แล้วนะ
มสาม
เออ แต่ว่าข่าวคือข่าวดังมากเพราะว่าแบบเหมือนรู้กันทั่วโรงเรียนเลยว่าอิงฟ้าเลิกกับนุกแล้วด้วยเหตุผลนุกขอหอมแก้ม
เรารู้สึกว่าแบบมานั่งคุยกับเพื่อนว่า มึงกูไม่โอเคเลยอะผู้ชายไม่ให้เกียรติเรา
ถ้าตอนเนี้ยแค่จับมือกูก็ขอเลิกเหมือนกันถ้าไม่หอมแก้มกูอะ
เราซีเรียสด้วยนะเครียด
โอ้ยมันเครียดโอ้ยข่าวดังเลยหนูก็ร้องไห้แบบว่าเหมือนตอนนั้นน่ะก็เหมือนทุกคนมันเครียดกันไปหมดอะเพราะว่ามันไม่ได้ตลกเหมือนตอนนี้นะแต่ตอนนั้นมันดูเครียดอะมันแบบเป็นข่าวดังในโรงเรียนเลยที่เลิกกันอะไรเงี้ย
โอ้เครียดเครียด อืม แต่มันก็น่ารักไงเรามองย้อนกลับไปเออมันก็น่ารักดี วีรกรรมสุดแสบมันเยอะอะเอามันเยอะ มันจะเอาเรื่องไหนอะ
เมื่อก่อนนะ จริงมันเยอะแยะไปหมดเลยเนาะมันเป็นเรื่องไร้สาระก็เยอะส่วนใหญ่เด็กอะมันจะเป็นความหัวร้อนง่ายอะ เราก็เลยเรื่องไร้สาระมันเยอะอะ
อืม เยอะเยอะ